ทางตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับธนาคารกรุงไทยนะครับเสนอขาย DR แล้วก็ DRx นะครับอ้างอิงหุ้น Microsoft Alphabet นะครับ เอ็นวิเดีย แล้วก็ไป่ตู้เริ่มเทรดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยครับได้ร่วมกับธนาคารกรุงไทยเสนอขาย DR และ DRx ตัวใหม่ครับพร้อมกันสี่หลักทรัพย์นะครับ อ้างอิงหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำในตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ตลาดหุ้นจีน นั่นก็คือหุ้น Microsoft Alphabet นะครับ เอ็นวิเดีย แล้วก็ไป่ตู้ เพื่อเพิ่มโอกาสและทางเลือกให้กับผู้ลงทุนในการสร้างผลตอบแทนจากกระแส เอ ไอ เปลี่ยนโลกนะครับอ่ะช่วงต้นรายการพี่หนอมบอกว่าหุ้น เอ ไอ ขึ้นเยอะนะครับ แต่บ้านเราไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปลงทุนในหุ้นเหล่านี้แหละครับ ที่เป็นหุ้น เอ ไอ ของต่างประเทศนะครับ ผ่าน DR DR ของไป่ตู้นะครับ ใช้ชื่อย่อว่า บี ไอ ดี ยู แปดสิบ นะครับไป่ตู้ แปดสิบ เริ่มซื้อขายแล้วสำหรับท่านที่มีพอร์ตหุ้นก็ลงทุนได้ทันทีซื้อขายเป็นสกุลเงินบาทนะครับ เริ่มต้นขั้นต่ำเพียง หนึ่ง หน่วย เทรดง่ายๆ ผ่านสตรีมมิ่งได้เลย และ DRx นะครับ สาม ตัวก็คือ Google แปดสิบ เอ็กซ์ นะครับ Microsoft แปดสิบ เอ็กซ์ นะครับ Nvidia แปดสิบ เอ็กซ์ ก็เริ่มซื้อขายแล้วนะครับ แต่เป็นการซื้อขายในช่วงค่ำนะครับ เพราะว่าเปิดเทรดพร้อมกับทางฝั่งอเมริกาก็ สอง ทุ่มถึงตีสี่ตามเวลาบ้านเราก็ลงทุนได้ผ่านแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งแต่เข้าไปที่เมนู DRx นะครับ ท่านที่สนใจเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตอินเวสต์นาว ดอท คอม สแลช DRx นะครับ
เป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ สามารถลงทุนในหุ้นต่างประเทศได้นะคะ แล้วก็สามารถซื้อขายได้ผ่านแอปสตรีมมิ่งเหมือนการซื้อขายหุ้นเลยแหละค่ะ